โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในช่องน้องแมวดำตัวกลมหรือช่อง blackcat อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ครับก็อยู่กันในเกมใหม่ล่าสุดนะครับ มีชื่อเกมว่า Hitman Reborn นั่นเองนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนๆอนิเมะ Reborn นะครับ ก็ต้องรู้จักตัวละครนะครับ เป็นอย่างดีเลยนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมาทำคอนเทนต์ครับ แนะนำตัวละครที่น่าใช้เบื้องต้นนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของหน้าต่างตัวละครก่อนเลยครับ ไป อ่ะในส่วนนี้ครับ หน้าต่างตัวละครก็จะแบ่งเป็นระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ แล้วก็มี เอส อาร์ นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นอุปกรณ์พิเศษนะครับ อุปกรณ์หายากอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ได้เลย เราจะมาพูดถึงระดับ เอส อาร์ ก่อนนะครับ มาเริ่มที่ตัวแรกนะครับซึนะนั่นเองนะซึนะเนี่ย เท่าที่ผมลองรีตัวละครมานะครับ ก็ได้ทำการเล่นดูแล้วเนี่ยซึนะเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ skill ดีที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ ก็คือเคลียร์แบบ เคลียร์ wave ได้ดีมากๆเอางี้คือตัวนี้เด็ดนะครับ ทีเด็ดเลยนะครับสำหรับซึนะเนี่ยต้องมีนะฮะ ส่วนตัวต่อไปครับมุโคโร่นะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนตัวผมว่า ซึนะน่าจะดีสุดนะครับในสี่ตัวนี้เนาะ อ่ะต่อไปนะครับเคียวยะนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าเฉยๆนะครับ เพราะว่าแอนิเมชันของเขาเนี่ยค่อนข้างจะแบบ เรียกว่าไงอ่ะ คือมัน มันเบี่ยงม่อนเกินอ่ะเออมันเบี่ยงม่อนนะครับ คือทำให้แบบว่าประคองม่อนไม่ค่อยได้อ่ะงี้ดีกว่านะครับ อ่ะส่วนตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็ผมให้ลองจากซึนะแล้วกันนะครับ ก็คือทาเคชินั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นเวอร์ชันอนาคตนะเนี่ยเวอร์ชันอนาคตนะครับ นี่ด้วยนะซึนะด้วยนะครับ คือทาเคชิเนี่ยเป็นหนึ่งตัวที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ผมจะมารีวิวตัวนี้ให้ดูด้วย เพราะว่าไอเดียนี้ผมรีได้ทาเคชินะครับ ซึ่งโหดมาก skill เร็วมากนะครับ เป็นหนึ่งตัวที่ควรจะต้องมีติดเอาไว้นะครับนะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงระดับ เอส อาร์ กันบ้างครับ ตัวแรกก็คือซึนะนะครับ ตัวนี้ผมมองว่าโอเคเลยนะครับสำหรับซึนะนะ เนื่องจากจะอัพดาวง่ายนะครับ เพราะว่าแจกมาเยอะ แล้วก็แอนิเมชันค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เคลียร์มอนได้ค่อนข้างดีเลยแหละ แล้วก็สามารถ งัดมอนเนี่ยให้ลอยอยู่บนอากาศได้ค่อนข้างนานนะครับสำหรับ ซึนะนะครับผม ต่อไปไฮยาโตะนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่โจมตีระยะปานกลางนะครับ แล้วก็แอนิเมชันกลางๆ แต่ว่า ไฮยาโตะเนี่ยคือทำแอนิเมชันได้ค่อนข้างดีครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูลอยอยู่บนฟ้าได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ตอนที่ผมลองใช้ดูนะ ต่อไปไทชินะครับ อ่าร่างนี้ผมมองว่าค่อนข้างธรรมดานะครับ ค่อนข้างธรรมดา แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ค่อนข้างช้า ในความที่มันช้าเนี่ยผมมองว่ามันดีนะ มันเป็นข้อดีนะครับสำหรับคนที่แบบชอบทำ combo งัดแล้วลอยนะครับแอนิเมชันช้าเป็นเรื่องดีนะครับสำหรับทางชีร่างนี้คือช้านะครับอ่าช้ากว่าร่าง ช้ากว่าร่างอ่าอนาคตแล้วกันนะครับอ่า ต่อไปเรียวเฮครับอ่าอันนี้ก็จะโจมตีใกล้นะครับ แล้วก็ damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เท่าที่ผมลองดูนะ คิดว่าก็ไม่จัดจ้านเท่าไหร่นะครับสำหรับผมนะ ตัวต่อไปแลมโบ้ครับ ก็พอๆกับเรียวเฮนะครับ เท่าที่ผมลองเล่นดูก็เฉยๆนะฮะ ตัวต่อไปโคมนะครับ ตัวนี้ก็เฉยๆเหมือนกันนะครับ แต่ว่า skill เวทค่อนข้างสวยนะครับ เออถ้าพูดถึงเรื่อง skill ค่อนข้างสวย แล้วก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวนี้ด้วยครับสำหรับโครมนะครับ ต่อไปรักซันครับ ตัวนี้ดีมากนะครับ <laughs> ดีมากเลยนะฮะ ผมว่าในระดับ เอส อาร์ สำหรับผมนะ ผมคิดว่าลักซัดดีสุดเลยครับ skill เคลียร์ wave ค่อนข้างกว้างนะครับ จริงอยู่ว่าโจมตีอาจจะไม่ไกล แต่ว่า skill ของเขาเนี่ยค่อนข้างกวาดวงกว้าง และก็เร็วมากๆครับ แล้วก็สามารถเลี้ยง wave ได้ค่อนข้างดีนะครับ หมายถึงว่า โจมตีให้ศัตรูลอยอยู่กลางอากาศอ่ะ ผมบอกเลยว่าแทบไม่ได้ลงมาเลยนะฮะอ่าถ้าเป็นเคลียร์ wave นะ เคลียร์กับมอนนะครับ แต่ถ้าพูดถึงสู้กับคนเนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่ามันสามารถได้หลบได้ แต่พูดถึงว่าถ้าเคลียร์กับมอนเนี่ย คือรักษาเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้มอนลอยอยู่บนอากาศได้นานมากๆนะครับ เรียกได้ว่านานที่สุดเลยมั้งที่ผมได้ลองดูในระดับ เอส อาร์ นะ ตัวต่อไปครับ อ่าอควาโลนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ เฉยๆนะครับสำหรับผมเฉยๆนะครับ โจมตีใกล้นะครับ อ่า เฉยๆนะ ตัวต่อไปก็ เบลไฟกอนนะครับ ตัวนี้ผมมองว่าโอเคนะครับ โจมตีค่อนข้างไกลนะสำหรับผมก็มองว่าใช้ได้เลยนะ ตัวนี้ถือว่ายอดเยี่ยมครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนรีวิวกันนะครับ ไป อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู skill ตัวนี้ครับ ก็คือนักซัดนะ อ่า ใช้ skill ให้ดูครับ อ่า ค่อนข้างจะกวาดรอบๆได้ดีครับสำหรับลักซัดนะครับ แล้วก็ เป็นตัวที่ผมมองว่าทำให้ศัตรูลอยบนฟ้าได้นานที่สุดแล้วในระดับ เอส อาร์ นะ อ่า ถ้าไม่เทียบกับทากาชินะฮะ เนี่ย คือคือลอยอยู่อย่างนี้นะฮะ เนี่ย ค่อนข้าง ค่อนข้างดีครับผมบอกเลย แอนิเมชันก็ไม่ช้าจนเกินไปครับ แอนิเมชันประมาณนี้ผมว่ากำลังดีสำหรับสายงัดลอยนะ เออ ถ้าใครเคยเล่นเกมแบบแอนิเมชันประมาณนี้ อ่า ถ้าเราจะเคลียร์ wave ดีๆ ก็คือต้องให้ monster มันลอยอยู่ตลอดฮะ อ่า มันต้องลงมาอย่างเงี้ย อ่ะ อย่างเงี้ยเลยนะ อ่ะ ดูท่าไม่ต่างกันมากนะครับ อือหือ โหดมากๆ <laughs> เดี๋ยวเป็นตัวบ้าง นี่ทายชีร่างอนาคตครับ ถือว่าโหดมากเลยนะครับ skill ไวนะครับ แล้วก็แอนิเมชันค่อนข้างดีนะครับ อ่า เดี๋ยวมาเจอเต่ากัน เอส ซี โอ โอเค skill นี่คืองัดดีไหมครับ แต่อันนี้ใช้กับบอสไม่ได้นะ ท่านี้ก็โอเคครับ แทงขึ้นฟ้า จะมีท่าสามผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นการพุ่งไปไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ต่อไปดูโครมบ้างครับ โครมนี่คือที่ผมจับมารีวิวเพราะว่ามันเป็นสายเวทที่เอ่อ skill ค่อนข้างสวยครับเนี่ยมีเสก meteor นะครับ แล้วก็มีชาร์จ ท่านี้สวยมากครับ อ่ะเดี๋ยวดู ulti กันบ้างครับ ulti อย่างนี้เลยอลังการมาก นี่ อลังการจริงนะครับ เดี๋ยวเราจะโชว์ ulti ของทาเคชิบ้างครับ ยังไม่ได้โชว์เลยนะครับ โอเค โชว์ทาเคชิหน่อยครับ ulti ทาเคชินี่ดีมากนะดูนะ กวาดเรียบฮะบอกเลย อ่า มีท่าสามที่ผมไม่ค่อยโอเคอะไรแต่ท่าทุกทุกท่าเนี่ยคือโอเคเลยนะ ยกเว้นท่าสามสำหรับผมนะครับ อ่ะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าต่าง ยู ไอ ต่างๆนะครับ แล้วก็ดูในหมวดต่างๆว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาที่สำคัญนะ บางอย่างที่ไม่สำคัญผมจะข้ามไปเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูที่หน้าตัวละครก่อนครับ อ่ะ ในส่วนนี้จะเป็น หน้าตัวละครนะครับ ก็จะดูเหมือนเป็นคอลเลกชันเลยนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเห็นว่ามีเครื่องหมายตกใจอยู่นี้นะฮะ เราสามารถกดเข้าไป เนื่องจากว่า มีอะไรให้อัพได้นึงครับ มาดูส่วนด้านขวาครับ อ่า ตรงนี้จะมีการ์ดเสริมนะครับ กดเข้าไปนะ ส่วนนี้เนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากสำหรับเกมนี้ครับ ก็คือสามารถใส่การ์ดนั่นเองนะครับ เมื่อใส่เป็นเซตเนี่ยก็จะบวกค่า stat พิเศษต่างๆด้วยนะครับ เช่น การ์ดนี่นะครับ ถ้าใส่สองใบขึ้นไปก็จะบวกดูเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใส่สี่เซตเนี่ยก็จะหากดูดเลือดนะครับ ถึงระยะเวลาที่กำหนดเนี่ยจะสามารถสร้างโล่ป้องกันได้นะครับ โอ้ถือว่า ดีมากๆเลยนะครับ นี่ก็มีการ์ดมากมายนะครับเนี่ยการ์ดนี้ดีมากครับเนี่ยการ์ด critical นะครับ อันนี้ถือว่าดีมากเลยนะฮะ เท่าที่ผมรู้มานะ อันนี้คือแจ่มจรัสเลยฮะ ใส่ได้ทุกตัวละครนะครับ อ่า ในตรงนี้มันก็จะมีบอกครับว่ามีระดับ อ่า ไม่ใช่ระดับดิ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ อ่า เรียงมาเป็นแบบคอลเลกชันนะครับ เราสามารถใส่ครบเซตได้นะครับ ผสมสี่กับสองก็ได้นะครับ ตรงนี้นะ อ่ะ ต่อไปก็เป็นอาวุธกล่องนะครับ อ่า นี่ก็เป็นอาวุธกล่องนะ อันนี้สามารถมีเอฟเฟกต์ต่างๆด้วยนะครับ อันนี้ก็คือมีอยู่อันเดียวนะครับ ที่ผมได้มาจากการแจกนั่นแหละนะครับ อ่า ในส่วนนี้ถ้าเราต้องการอัพตัวละครนะครับ มาดึงที่ช่วยเหลือนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถอัพตัวละครได้เลยนะครับ อ่า จะมีบทโจมตีป้องกันนะครับ พอเราอัพครบเนี่ยมันก็จะเป็นระดับต่อไปนะครับ อ่า อย่างนี้ครับ อัพขั้น อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยถ้าเราต้องการจะอัพดาวนะครับ ก็ต้องใช้ตัวซ้ำหรือว่าใช้จิ๊กซอว์นะครับ ในการอัพนั่นเองนะครับ อ่า กดเข้าไป อ่า นี่อย่างซึนะก็อัพเป็นสองดาวนะครับ อันนี้เป็นตัวที่แนะนำช่วงแรกเลยเพราะว่าเขาแจกมาเยอะนะครับ อ่าซึนะจะมีหลายดาวพอสมควรแหละนะครับ อ่ะมาดูตรงกระเป๋ากันบ้างครับ กระเป๋าเราก็จะมีพวกเศษตัวละครนะครับ วัสดุในการอัพนะครับ แล้วก็ไอเทมพวกผลไม้ต่างๆนะครับ มีอาวุธกล่องนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ Family นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกิลนะครับ กิจกรรมนะครับ อ่า นี่ก็จะมีกิจกรรม login เจ็ดวันนะครับ ก็มีแจก เอส อาร์ เอส อาร์ ด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะมีแจก อ่า ชิ้นส่วนซึนะด้วยนะครับ อ่า นี่ก็เป็นพวก mission ต่างๆนะครับ ก็อย่าลืมมาทำด้วยนะจ๊ะ ต่อไปร้านค้านะครับ ในส่วนของร้านค้านะครับ อ่า มาดูที่ตรงร้านแรกนี้นะครับ เดี๋ยวจะแนะนำก่อนเลยนะครับ เลือกมาที่แพ็คนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยเขาจะแจกหอยนี้มานะครับ หอยนี้เราจะเอาไปแลกอะไรที่คุ้มที่สุดนะครับ ผมแนะนำตรงแพ็คนี้ก่อนเลยนะครับ เริ่มจากอ่าด้านขวานะครับ อ่า เก้าสิบแปด นะครับ เก้าสิบแปด หอยนะครับ อันนี้ก็จะได้การ์ดมาสุ่มกาชา ยี่สิบ ใบนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้จะได้อีกสิบใบนะ แล้วก็อันนี้นะครับ ก็จะได้อีกสิบใบนะครับ รวมแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราผ่านช่วงแรกก็คือประมาณ สองขีดหก นะครับ ก็คือฝึกซ้อมเสร็จ แล้วเราก็จะได้หอยมาเปิดนี้ด้วย ก็จะได้กาชาทั้งหมดเนี่ยห้าสิบห้าใบนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะอ่ะ เอาง่ายๆคือรีกันมันนะบอกเลยนะครับ สามารถรีหา เอส อาร์ ได้นะครับ มันเลยแหละ บอกเลย ห้าโลนะครับ อ่า แล้วก็มาตรงการ์ดสุ่มครับ ตรงนี้ก็สามารถแลกเพิ่มเติมได้นะครับ เนี่ย อันนี้ค่อนข้างได้เยอะเลยนะ เห็นไหม มีทั้งพงทั้งเพชรด้วยนะครับ ในส่วนของนี่ครับ พวกห้างสรรพสินค้าอะไรเงี้ยผมจะไม่พูดถึงแล้วกัน เดี๋ยวให้คุณผู้ชมมาสัมผัสเองบ้างนะครับ อันนี้จะข้ามไปเลยนะครับผม มาดูที่ส่วนท้าสู้ครับ อ่า จะมีที่ผมยังไม่ปลดล็อกด้วยนะ เพราะว่าเวลยังไม่ถึงนะครับ มันก็จะมีโหมดทดสอบนะครับ อ่า กดเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับ ลงบอสนั่นแหละ อันนี้สามารถลงกับเพื่อนได้ด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ อ่า อันนี้ผมจะไม่ลงให้ดูแล้วกัน เพราะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ อันนี้ก็คุณผู้ชมต้องไปลองลงเองนะครับผม อันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ อ่า ต่อไปครับ ศึกพิฆาตศัตรูนะครับ ก็อารมณ์คล้ายๆ raid บอสนั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับ มันมีเวลาบอกอยู่นะ นั่นก็คือเท่าไหร่ ทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่มนะครับผม อ่า ต่อไปด้านขวาครับ โหมดต่อสู้นะครับ อ่า ของสปาน่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นอารมณ์เหมือนหอคอยก็ว่าได้นะ อันนี้ก็สามารถสร้างทีมลงไปต่อสู้ได้นะครับ อันนี้ก็จะไม่พูดถึงแล้วกันนะครับผม ต่อไปผจญภัยครับ ในส่วนนี้ก็จะมีเคลียร์ด่านนะครับ ก็คือโหมดสำรวจ แล้วก็จะมีโหมดเนื้อเรื่อง อ่ะ กดให้ดูหน่อย อันนี้จะมีโหมดเนื้อเรื่องนะครับ ส่วนที่เล่นเคด่านก็จะเป็นหมวดสำรวจอ่าแบบนี้ครับสามารถเก็บดาวได้นะครับหมวดสำรวจขั้นสูงผมยังไม่ปลดล็อกนะก็คิดว่าน่าจะเป็นระดับที่ยากกว่าสำรวจธรรมดานะครับ อันนี้เป็นศึกจำลองขั้นต้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นการสู้กับอ่าบอสนะครับหรือว่า Family ของเรานั่นเองนะครับอ่าก็ไล่ลำดับไปนะครับประมาณนี้นะ โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเกม Hitman Reborn นะครับตัวละครเบื้องต้นผมก็ทำการแนะนำไปแล้วจากที่ผมลองใช้นะครับลองใช้ทุกตัวแล้วด้วยนะครับเพราะว่าผมรีมาอิ่มเอมเลยนะครับแต่ว่าผมชอบ ไอ ดี ดีที่สุดนะครับก็เลยเอามารีวิวประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวอื่นเนี่ยคุณผู้ชมต้องไปลองนะครับจับจองกันเองนะจ๊ะอ่ะสำหรับวันนี้นะครับเกม Hitman Reborn นะครับในคอนเทนต์นะครับตัวละครไหนน่าใช้เบื้องต้นนะครับก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับมือใหม่นะครับเอาไว้เจอกันในไลฟ์นะครับเดี๋ยวเจอกันแน่ๆนะครับวันนี้นะสำหรับนี้ครับช่องแม่ดำน้องกลมก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ จุ๊บจ้า